พี่น้องอสสอสมหลายๆท่านก็จะสงสัยนะครับว่า ช่วงนี้บัตรสมาร์ทการ์ดอสมของท่านหมดอายุนะครับหมดอายุเดือน 3 ปีคริสตศักราช 2024 นะครับ แล้ว เกรงว่าจะไม่ได้เงินค่าบริการ 2,000 ใช่หรือไม่นะสงสัยว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ นะหมอชาติมีคำตอบนะครับก็คือ บัตรสมาร์ทการ์ดหมดอายุก็เป็นเรื่องของบัตรสมาร์ทการ์ดหมดอายุนะครับไม่ได้หมายความว่าบัตรหมดอายุท่านจะไม่ได้ค่าบริการ 2,000 นะครับท่านก็ยังได้เป็นปกตินั่นแหละครับแต่ว่า แทนที่ท่านจะ ไปถอนเงินด้วยบัตร ATM บัตรสมาร์ทการ์ดอสมท่านก็เปลี่ยนมาเป็นการถอนเงินด้วย บัญชีนะครับการถอนเงินด้วยบัญชีนะทุกคนทุกท่านก็คงจะมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาบัญชีนั่นแหละครับไปถอนเงินจากธนาคารนะครับส่วนบัตรอสมนั่นก็ให้รอนะรออีกนิดหนึ่งแล้วก็ไปติดต่อธกส.หรือว่าธกส.ก็จะติดต่อเรากลับมานะครับให้เราไปดำเนินการต่อบัตรนะครับต่อบัตรเพราะว่าทางธกส.ก็จะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบัตรนี้จะมาจากส่วนกลางเท่านั้นเองนะครับแจ้ง ให้พี่น้องอสสอสมทราบแล้วก็สบายใจได้นะครับ จะได้เงิน 2,000 หรือไม่ได้เงิน 2,000 ไม่เกี่ยวกับบัตรอสมหมดอายุนะครับ เกี่ยวกับนะท่านได้ทำงานครบตามเกณฑ์ส่งรายงานอสม1ในสมาร์ทอสม และท่านก็จะได้รับเงิน 2,000 บาทโอนเข้าบัญชีนั่นเองนะครับแจ้งเพื่อทราบนะครับพี่น้องครับหาย ถ้าเห็นไลน์ของบุญเติมนะครับ แอดไลน์บุญเติมเงินพร้อมใช้เพื่อสอบถามขั้นตอนและก็ตอบปัญหาในทุกอย่างเลยนะครับเมื่อเห็น QR code นะครับสแกนได้เลยนะครับเป็นการเพิ่มเพื่อน